รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา
ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยปราศจากการฝึกฝน และทุกการฝึกฝนคือก้าวสำคัญสู่ความเป็นมืออาชีพ
อยากติดทีมชาติครับ
โอ้โห
แล้วก็ได้เล่นใน ไทยลีกครับ เล่นสโมสรดังๆครับ แล้วก็ติดทีมชาติ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Journey of Dream นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแรงบันดาลใจจากเยาวชนไทยครับ วันนี้ดรธนศักดิ์วหาวิสารและผมธีรพัฒน์อัครเสนีทำหน้าที่พิธีกร พี่ตีครับ ถ้าพูดถึงเมืองบุรีรัมย์นะครับ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงทีมฟุตบอลระดับอาชีพที่โด่งดังครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเยาวชนนะครับที่ฝึกฝนฟุตบอลในจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่ตี
ครับ เยาวชนเหล่านี้ไม่เพียงมีพรสวรรค์ แต่ยังต้องทุ่มเทและฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อไล่ล่าตามความฝัน ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงแรกนะครับ จุดพลังฝันในช่วงการฝึกซ้อมไปสู่มืออาชีพครับ ไปติดตามกันเลยครับ
เนินมันจะเห็น มันก็ทำอะไรไม่ได้
ในทุกสนามแข่งขันมีเรื่องราวของความฝันที่เริ่มต้นจากการฝึกฝน และวันนี้ Journey of Dreams จะพาคุณไปพบกับเบื้องหลังของเยาวชนที่มุ่งมั่นจะสร้างฝันบนเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพของตนเองให้เป็นจริง ในเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางกีฬาของอีสานใต้ มีสโมสรฟุตบอลชื่อดังระดับเอเชียอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ความฝันของเด็กชายจำนวนไม่น้อยคือการได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในนักเตะของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ แต่บนเส้นทางไปถึงความฝันนั้นต้องผ่านบททดสอบมากมาย ตั้งแต่การฝึกซ้อมที่ต้องเสียสละเวลาพักผ่อน ตื่นเช้ากว่าคนอื่น และใช้เวลาในวันหยุดอยู่บนสนามฟุตบอล เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด ก่อนที่จะผ่านไปพบกับบททดสอบที่รออยู่เบื้องหน้า
เบื้องต้นก่อนโค้ชเองก็เป็นนักฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับยุคแรกๆครับตั้งแต่บุรีรัมย์ PA นะครับก็ได้มีโอกาสมาช่วยพี่มิ้งกรกฎครับที่ Eleven Academy ครับประกอบกับความฝันของตัวโค้ชเองนะครับก็ถ่ายทอดให้กับเด็กโดยตรงนะครับถือว่าบุรีรัมย์นี่คือเมืองฟุตบอลนะครับผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานนะครับมาเรียนฟุตบอลเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยต้องการติดทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับเป็นสโมสรหรือเป็นสถาบันที่สอนฟุตบอล ของลูกหลานเราเนี่ยที่มาตรฐานที่สุดในประเทศเลยเขาก็ว่าได้นะครับนั่นคือความฝันสูงสุดของเด็กๆรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ
ด้วยความที่บุรีรัมย์นะครับมันมีทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับน้องๆไม่ใช่แค่เด็กในจังหวัดบุรีรัมย์ผมว่าน่าจะทั้งประเทศไทย นะครับตอนนี้ครับ ด้วยชื่อเสียงนะครับแล้วก็ ด้วยค่าตอบแทนนะครับสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆหันมาชอบฟุตบอลกันครับ
Eleven Academy ครับตั้งแต่ปี 60 นะครับก็เริ่มสร้างขึ้นมาแล้วก็ ถ่ายทอดนะครับโดยการใช้โค้ชที่อบรมจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยใช้โค้ชที่อบรมมาแล้วก็สอนเด็กนะครับพัฒนาตามวัยนะครับโดยให้เด็กได้เน้นทักษะส่วนตัวนะครับรวมไปถึง การพัฒนาที่เหมาะสมสำหรับเด็กๆที่ต้องเรียนในการต่อยอดเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับแล้วก็รวมไปถึงใส่ทัศนคติที่ดีให้กับเด็กๆทุกคนครับ เพื่อที่จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอะคาเดมี่ครับ
ถ้า Academy ของเรานะครับเราจะมุ่งเน้นในการพัฒนานะครับเริ่มตั้งแต่ทักษะพื้นฐานนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อก่อนมันไม่มีการสอนแบบนี้นะครับทักษะพื้นฐานเราก็ได้บอลลูกเดียวเล่นกันนะครับแต่ทุกวันนี้มันมีการสอน จากโค้ชนะครับที่ถูกต้องนะครับการสอนที่ถูกต้องปูพื้นฐานตั้งแต่การเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับจนถึงในระดับโตเพื่อเข้าสู่สโมสร อาชีพนะครับ
จากเด็กธรรมดาที่จะก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพนี่ต้องผ่านการฝึกฝนที่หนักหน่วงแบบนี้จริงๆนะครับพี่ตี
ใช่ครับ การเป็นมืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความฝันเพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนที่ไม่หยุดยั้ง
ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าด้วยความฝันของน้องๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้พวกเขาเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงได้อย่างไรครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
กลับเข้าสู่รายการ Journey of Dream ในช่วงที่ 2 นะครับพี่ติครับช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงของน้องๆเยาวชนนะครับที่ฝึกฝนอย่างหนักและต้องการเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพกันนะครับ
ครับไปดูกันครับว่าต้นกล้าจะเติบโตอย่างแข็งแรงเนี่ย เมื่อมีการดูแลและบ่มเพาะอย่างเหมาะสม พวกเขาจะมีวิธีคิด และทัศนคติที่น่าสนใจเพียงใด
หลังจากการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นในสนาม เด็กๆเหล่านี้ไม่เพียงแต่เรียนรู้ทักษะฟุตบอล แต่ยังได้ค้นพบตัวตนและเป้าหมายของพวกเขาในอนาคต สำหรับน้องข้าวโอ๊ตจาก Eleven Academy ตำแหน่งที่เล่นอยู่ในปัจจุบันคือผู้รักษาประตู เราไปฟังความรู้สึกและแรงบันดาลใจของเขากันครับ
สวัสดีครับ ผมข้าวโอ๊ตธนพัฒน์เลิศวรัตนานนท์ครับ อายุ 12 ปี เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
โอ้โห
เรียนอยู่ชั้นอะไรล่ะครับ
เรียนอยู่ชั้นป.6 ครับ
และทำไมเลือกเล่นเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู
ตอนเด็กผมเป็นลัคกี้บอยครับ แล้วเขาจะแจกตั๋วให้ไปนั่งอยู่หลังประตูแล้ว เห็นพี่แชมป์บ่อยครับ
โอ้แรงบันดาลใจมาจากการนั่งดูพี่แชมป์อยู่หลังประตูทีมบุรีรัมย์นี่เอง
ใช่ครับ
พี่แชมป์ก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูทีมชาตินะครับเลยอยากเป็นแบบพี่แชมป์
ใช่ครับ
โอ้
แล้วอยาก มีอนาคต ระดับไหนครับ
อยากติดทีมชาติครับ
ติดทีมชาติ
แล้วก็ได้เล่นใน ไทยลีกครับ
เล่นในไทยลีกด้วย แล้ววิธีการฝึกฝนฝึกยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึง
จะเป็นประตูที่ดีต้องฝึกไง
ก็ต้องตั้งใจซ้อมครับทำตามที่ โค้ช ทำแบบฝึกไว้ให้ครับ
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงครับ
วันละ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงตอนไหนครับ
ตอนหลังเลิกเรียนครับ ตอนเย็น
หลังเลิกเรียน
ครับ
น้องข้าวโอ๊ตรู้ไหมจะเป็นประตูที่ดีเป็นประตูที่เก่งเนี่ยเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ต้องมีความสูงแล้วก็ความสามารถ เฉพาะตัวครับ
การรับลูกการอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
นะครับและก็ที่ผ่านมานี่ความสำเร็จสูงสุดของเราครับที่เคยเล่นฟุตบอลมาเนี่ยคืออะไร
ก็คือได้แชมป์อยู่ที่ สนามที่ตัวเองซ้อมอยู่ครับ
คิดว่าต่อไปเราจะเป็นนักกีฬานักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีอะไรในตัวในความตั้งใจเราบ้างในใจเราเนี่ย
ต้องมี ความพยายามครับ ความเป็นนักสู้ของเราครับ แล้วก็
อืม
ตั้งใจความตั้งใจ
แล้วเรียนหนังสือเป็นยังไงครับตอนนี้
ก็ เรียนได้ ดีครับได้
ได้คะแนนดีอยู่
ครับ
ไม่ได้เสียการเรียนเนาะ
ไม่ครับ
และอีกหนึ่งเยาวชนที่ใช้ความพยายามและวินัยเป็นเครื่องมือสำคัญในการไล่ตามความฝัน ไปฟังกันครับว่าเขามองอนาคตของตัวเองในเส้นทางนี้อย่างไร ก่อนอื่นต้องให้แนะนำตัวสักนิดนึงนะฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนพดลเอกการามครับ ชื่อเล่นชื่อไนกี้ครับ ตำแหน่งกองหน้าครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
11ครับ
เล่นฟุตบอลมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีครับ
5 ปีตั้งแต่อายุ
เล่นตั้งแต่5 ขวบ
5 ขวบอ๋อ5
5 ขวบเลยโอ
ขวบ
้ ทำไมถึงมาเล่นฟุตบอลมีกีฬาตั้งเยอะแยะน่ะไนกี้ทำไมถึงมาเลือกเล่นฟุตบอล
ผมไปดูพ่อข้างสนามบ่อยครับ
อ๋ออ๋อพ่อก็เล่นบอลเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมไนกี้เลือกมาเล่นกองหน้า
ผมชอบเลยครับ แล้วก็มีไอดอลเป็นสุภชัยครับ
อืมสุประชัยใจเด็ดศูนย์หน้าทีมชาติไทยทำไมถึงอยากจะเป็นแบบสุประชัย
เพราะชอบสไตล์การเล่นเขาครับยิงคม
อืม อืม
ยิงคม แล้วไนกี้ยิงคมแค่ไหน
คมมาก
<laughs> คมมาก
ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเอาปีนี้อย่างเดียวก็ได้ ได้มากี่ประตูละ
โอ้นับไม่ถ้วนครับ
นี่เคยได้รางวัลอะไรไหมรองเท้าทองคำหรือ Man of the Match อะไรอย่างงี้ไหม
ได้แต่ดาวซัลโว
โอ้โหดาวซันโบซะด้วยครับตอนนี้ฝึกกับ Academy อะไรทีมอะไร
Eleven Academy ครับ
Eleven Academy ของจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมเป็นศูนย์หน้าที่ดีอะรู้ไหมต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถ้าจะเป็นศูนย์หน้าที่ดีอ่ะ
ครับ ต้องทักษะที่ดีแล้วก็จบได้ทุกลูกครับ
อืม
first touch ดีครับ
อืม
แก้ไขสถานการณ์ เฉพาะหน้าได้ครับ
โอ้นี่เป้าหมายในอนาคต เราอยากจะเป็นอะไร
เล่นสโมสรดังๆครับ แล้วก็ติดทีมชาติ
สโมสรดังๆที่ดังที่สุดที่เราอยากเล่น
บุรีรัมย์
อืม
บุรีรัมย์แน่นอนใช่ไหม และถ้าเราเลือกได้เนี่ยนะ เราได้เลือกสโมสรมีหลายสโมสรมาให้เราเลือกเนี่ย เลือกสโมสรไหน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ทำไมอ่ะ
เขาทีมแท็กติกที่ดีครับ แล้วก็สไตล์การเล่นดีครับ แล้วก็มีนักเตะ ที่ดีๆครับ อยากเล่นกับเขา
แล้วเป้าหมายต่อไปเราเป็นยังไง
ติดทีมบุรีรัมย์ครับ
อืมอยากเข้าสู่สโมสรบุรีรัมย์
แล้วทำไมไม่เลือกเล่นอย่างเดียวเราชอบเล่นมากกว่า
ต้องเรียนควบคู่ไปด้วยกันครับ
ต้องควบคู่ไปด้วยกันทำไมถึงคิดว่าต้องควบคู่ไปด้วยกัน
ถ้าเราไม่ได้เป็นนักบอลแล้วเราต้องมีความรู้ไปทำงานต่างๆ
อ๋อเผื่อไว้ก่อนเตรียมพร้อม
โอ้นี่ สุดยอดสุดยอดของคำตอบ
แล้วมาเล่นบอลเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหม
ก็ พ่อกับแม่สนับสนุนครับ
อ๋อ
อยากถามอีกนิดนึงนะครับ เราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะเป็นนักบอลเยาวชนละนะครับ เรายังคงเห็นเพื่อนอีกหลายคนเลย ที่ไม่มีโอกาสหรืออยากมีโอกาสได้มาเล่นเนี่ย เราจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ต้อง ขยันฝึกซ้อมครับ แล้วก็มีวินัยครับ
อืม
แล้ว ฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว ก็ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราครับ
โอ้ฝึกฝนไปเรื่อยๆสักวันต้องเป็นของเรา
สุดยอดมากๆ
สุดยอดมากสุดยอดมากครับ
พี่ตีครับเห็นชัดๆเลยนะครับว่าความฝันนี่ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เพียงใดแต่ถ้าไม่ลงมือทำนี่ทุกอย่างก็ไม่มีความหมายนะครับ
ครับจะเห็นได้เลยว่าการฝึกฝนอย่างเข้มข้นเนี่ยนะครับและการสนับสนุนจากโค้ชและทีมงานที่เนี่ย ช่วยหล่อหลอมพวกเขาให้พร้อมสำหรับการก้าวสู่วงการฟุตบอลอาชีพ
ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Journey of Dream กันต่อครับมาดูกันครับว่าผลของการฝึกฝนฝึกซ้อมเนี่ยทำให้น้องๆเยาวชนนี้พัฒนาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
จงมั่นใจ ตามหาความฝันมาเป็นรางวัลของเธอ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้คุยกับน้องโอ๊ตและก็น้องไนกี้ไปแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าพรสวรรค์อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับต้องบวกด้วยความฝึกฝนต่างๆด้วยจึงทำให้น้องทั้งสองคนเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ครับโอกาสในการเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ หากเยาวชนมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีทีมที่พร้อมที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือโค้ชที่เข้าใจในความสามารถของนักกีฬา
ตอนนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องไนกี้นะครับซึ่งตอนนี้นี่พัฒนาเป็นคนที่ติดทีมเยาวชนของสโมสรบุรีรัมย์ไปเรียบร้อยแล้วน่าสนใจมากๆเลยไปชมกันครับ หลังจากที่ได้พูดคุยกับน้องไนกี้ล่าสุดน้องได้รับการคัดเลือกจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้เป็นหนึ่งในตัวเยาวชนของสโมสร แน่นอนว่าจุดหมายแรกของไนกี้เพิ่งเริ่มต้นและความตั้งใจของน้องนับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผลลัพธ์จากความมุ่งมั่นและการฝึกฝนที่ต่อเนื่องไม่ใช่แค่ความฝันที่เป็นจริงแต่ยังเป็นก้าวสำคัญที่พวกเขา ได้พิสูจน์ตัวเองว่าความพยายามที่ทุ่มเทสามารถพาพวกเขาเข้าสู่เส้นทางของมืออาชีพได้เราจะไปฟังความรู้สึกของน้องไนกี้ว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ทำฝันในก้าวแรกให้เป็นจริงได้แล้ว
ไปคัดมีประมาณ1,000 กว่าคนครับ เขาเอา12คนครับ แล้วผมก็ติด1 ใน 12ครับ ตอนประกาศ12คนสุดท้ายก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ ภูมิใจครับ แล้วก็ ร้องไห้ ว่าดีใจเกิน
น้องไนกี้นี่อยู่กับผมมา3ปีนะครับในรุ่นกลุ่มที่3ของเรานะครับในรุ่น U10 ถึง U12 นะครับไนกี้ก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นมากนะครับเพราะเจอกันตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโดมรวมไปถึงสนามหญ้าเทียมแห่งนี้เลยไนกี้มาตอนที่ในรูปร่างที่อ้วนพุ้ยเลยครับนะครับก็เริ่มจาก ให้รักฟุตบอลก่อนนะครับแล้วก็เริ่มใส่ทัศนคติที่ดีไปนะครับเริ่มแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศแล้วก็ เริ่มใส่ทักษะส่วนตัวแล้วก็แนวคิดดีๆกับสำหรับฟุตบอลให้กับไนกี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงความมั่นของตัวน้องเองด้วยรวมไปถึงการใส่ใจของผู้ปกครองนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนไนกี้มาโดยตลอด
แล้วหลังจากที่ติด 12 คนเนี่ยขั้นตอนมันยังไงต่อ
ก็เขาก็ให้ไปเข้าแคมป์7 วันครับ แล้วก็ไปอยู่แล้วเขาก็ บอกว่าใครติดรอบ สุดท้าย
แสดงว่ามี2รอบ
ครับ รอบเข้าแคมป์
แล้วที่ไปเข้าแคมป์7วันเนี่ยจาก12คนแล้วไปเจอผู้อื่นๆรวมกันกี่คน
เจอ12คนอยู่บุรีรัมย์แล้วก็ไปรวมกับบางบ่อครับเป็น28
28เขาคัดกี่คน
เอา12คนครับ
และ7วันที่ไปอยู่เข้าแคมป์เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงทำอะไรบ้าง
ครับซ้อมครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ในแคมป์ครับ
ไนกี้นี่จะมีข้อดีก็คือเป็นคนที่พยายามสูงมากนะครับมาก่อนเสมอแล้วก็กลับหลังเสมอนะครับแล้วก็จะ มีความทะเยอทะยานหรือความพยายามมากกว่าเพื่อนโดยเห็นได้ชัดแล้วก็มีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดเพราะสมกับความตั้งใจของเขาเด็กจะแบ่งออกเป็น3ระดับก็คือความเป็นต่างระบุคคลนะครับบางคนสามารถบอกสาธิตได้เลยแต่บางคนต้องย้ำหลายๆรอบหรือสาธิตหลายรอบไนกี้บอกแล้วสามารถทำได้เลยดังนั้นเขามีความตั้งใจมากแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วมากสำหรับทักษะฟุตบอลครับ
หรือว่ามันยากหรือง่ายยากกว่ารอบ พันคนไหม
ยากกว่าครับ ว่าเจอแต่คนเก่งๆครับ
เราต้องทำอะไรบ้างตอนนั้น
ต้องเขาก็ให้ซ้อมแล้วก็เขาก็จะดูครับว่าคนไหนดีอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก่อนประกาศผล 12 คนรอบสุดท้ายเนี่ยเรา ในใจเราคิดไงมั่นใจหรือว่าคิดว่าได้หรือไม่ได้เรามั่นใจไหม
มั่นใจครับ คิดว่าต้องได้ครับ
ส่วนการคัดนะครับของไนกี้แล้วนะครับ ระดับเด็ก 1,000 คนนะครับผมมองว่าเป็นความสำเร็จของสถาบันที่สอนฟุตบอลพวกเราอย่างหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงมองให้เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่ากลุ่มฟุตบอลของ Eleven Academy ครับได้มีตัวอย่างที่ดีในการที่จะมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้นครับเพราะมีตัวอย่างที่ดีที่อยู่ใกล้เคียงกับเขานะครับแล้วรวมไปถึงเห็นตัวอย่างที่ดีของไนกี้เสมอมานะครับในการฝึกซ้อมครับผม
แล้วรอบสุดท้ายที่ไปที่บางบ่อมารวมกันเนี่ย
คิดว่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่ายังไม่เต็มร้อยครับ
แล้วตอนที่ประกาศออกมาเรารู้สึกยังไง
เสียใจครับ เพราะว่านานๆทีไม่มีบ่อยครับ ก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่ครับ แล้วก็ต้องทำเต็มที่ตอนเขาเรียกไปซ้อมครับ
อ๋อแสดงว่ายังมีโอกาสคือเขาจะเรียกเราไปซ้อม
ครับก็ต้อง ขยันมากกว่าคนอื่นครับ
นี่ถามถึงเป้าหมายยังคงเหมือนเดิมไหมแม้ว่าจะไม่ได้ติดบุรีรัมย์เป้าหมายของเรา
ก็ เหมือนเดิมครับ
คือ
เล่นในไทยลีกครับ เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ติดทีมชาติไทยครับ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของ Journey of Dreams ในตอนที่2นะครับเราก็หวังว่าน้องๆที่เราได้ไปสัมผัสเนี่ยจะมีสักคนหนึ่งที่กล้าไปสู่ทีมตัวจริงนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าสโมสรอื่นใดก็ได้ในไทยลีกนะครับพี่ติครับ
ครับ ก็นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ เราหวังว่าเรื่องราวของพวกเขา จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวนะครับอย่าลืมกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลา
ครับ
9:30 น.ทาง MCOT HD ช่อง 30 วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ด้วยใจที่ศรัทธา หามันให้เจอ ไม่ว่าจะไกลหามันด้วยหัวใจ ฝันจะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ